ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมทวีศักดิ์อองเภานะครับทีมงานจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับวันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรบ้านเกิดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมาพบกับเกษตรกรนะครับที่ใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์ของเรานะครับเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหตั้งแต่ปากทางเข้ามานะฮะมองเห็นข้าวสวยครับทั้งทุ่งเลยครับยิ่งเข้ามาข้างในนี้นะครับเห็นแล้วสวยไปหมดเลยฮะรอบบริเวณนี้นะครับซึ่งเกษตรกรตรงนี้นะครับใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์เรามาถึงสามฤดูกาลครับในการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับวันนี้ก็มาเพื่อยืนยันนะครับว่าสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นอย่างไรบ้างเรามาพบกับเกษตรกรนะที่ทำกันจริงๆเลยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำชื่อหน่อยครับ
อ่าผมชื่อเล่นชื่อนายตั้มชื่อจริงชื่อนายวีระครับอยู่ตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรครับ
ครับผมคุณตั้มนะครับคุณวิระ
ครับครับครับ
นะครับได้ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์มา
โอ้ผมใช้มาทั้งหมดก็ปีกว่าแล้วอันนี้ก็มันเป็นครั้งครั้งครั้งที่สามแล้วเนี่ย
คุณใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์มาครั้งนี้ก็คือครั้งที่สามแล้ว
ครับครับครั้งที่สามนะครับ
ครั้งแรกนั้นไปใช้ก่อนข้าวใหญ่
ครับครับครับ
ใช้ข้าวใหญ่นะปีนั้นก็ได้เข้าไป
ครับ ทั้งหมดอ่ะแปลงนั้นมันได้ยี่สิบเจ็ดไร่
อืม
นะยี่สิบเจ็ดไร่มันได้ยี่สิบเจ็ดเกียนเจ็ดสิบสองถังเกี่ยวไปแล้วได้ได้ผลประสบความสำเร็จแล้ว
อ๋อ อ่าอ่ารุ่นรุ่นนั้นนะ
ครับ
ก็ติดตามมาอีกครั้งหนึ่งที่ว่าเป็นข้าวเล็กก็ใช้อันนั้นก็ดี
ครับครับ ครับ คราวนี้ผมก็เอามาถึงก็ตอนนี้ที่มาทำตอนนี้ที่เห็นเนี่ยเนี่ยที่ส่งดูเห็นเนี่ยที่สวยเนี่ยเนี่ย
ครับ ครับ
ทำตั้งแต่แช่ข้าวงอกเลย
แช่ข้าวเลยเหรอ
แช่ข้าวเลยตั้งแต่แช่ข้าวงอกเลย
อ่า แช่ข้าวนี่คุณตั้มใช้อะไรอ่ะ
ผมใช้สูตรหนึ่งครับสูตรหนึ่งครับเนี่ยตัวนี้
สูตรหนึ่งผสมน้ำ
ผสมน้ำสองร้อยลิตร
นะฮะ อ่า
ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะห้าสิบซีซีอันนี้ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
อ่า น้ำ น้ำสองร้อยลิตรใส่ห้าสิบซีซีเลยแล้วก็แช่ข้าว
ครับครับครับ แช่ข้าว
อ่าแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นมาเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังสิครับ
อ่ะพอหลังจากนั้นมาผมก็พอแช่ข้าวเสร็จแล้วข้าวต้นข้าวงอกข้าวจะไม่เหมือนเขามันจะอั้น
ครับ อัน
และแข็งแรง
อ่า
แล้วก็จะโตไวกับเขาเลยตั้งแต่ข้าวงอกเลยมันจะโตไวแล้วเพราะว่าพอเก็บเก็บเป็นตัวเนี้ยเนี่ยบังคับตั้งแต่ข้าวงอกเลยเนี่ย
ครับผม ครับผม อ่า
ก็จึงอย่างที่เห็นเนี่ยก็ถึงว่าข้าวมันดีไง
อ่า
แล้วพูดไปก็หาว่าคุยโม้แต่ใครใช้ก่อนก็รวยก่อนแต่มันได้ดีมาสามคราวแล้ว
สามคราวแล้วนะ
สามคราวแล้วครับ
แล้วแล้วแล้วจริงๆและข้าวที่รุ่นก่อนๆนี่มันดีถึงขนาดนี้ไหม
โอ้โห ไม่รู้ละถ้าทำเก้าสิบไร่คุณก็ได้ประมาณห้าสิบห้าสิบเกียนสี่สิบเกียนก็เก่งครึ่งกับครึ่งอะไร่ห้าสิบถังอะ
เมื่อเมื่อก่อนนี้นะ
ครับแต่ก่อนนี่นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับมันได้ไรละเกียนอะ
อ่า เจอในโฟไลท์แล้วไล่ละเกินเลย
ครับครับครับ
นะครับแล้วคราวนี้ข่าวว่าดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลย
โอ้โหสุดยอดเลยอะสุดยอดเลยก็ดูดิเด็เห็นไหมเนี่ยลงเป็นก้อนเห็นไหม
แน่นเลยเพราะว่าคุณ อ่า
เนี่ย
อ่าแล้วคุณตั้มใช้ใช้อันนี้ใช้เต็มสูตรเลยใช่ไหม
ใช้เต็มตูดเลยตั้งแต่แช่ข้าวงอกเลย
อ่าแล้วมีมีอะไรบ้างอ่ะใช้เต็มสูตร
ก็ก็ก็ครบตูดกันตั้งที่แรกเลยอะข้าวอะ
สูตรหนึ่ง
แช่ชุดหนึ่งก่อนแล้วพอข้าวดีเดือนครึ่งก็ใช้
ครับ สูตรหนึ่ง
สูตรสองสูตรสองเดือนครึ่งแล้วต้องใช้สูตรสองนะ
หรือครึ่งก็คือข้าวประมาณไหนหกสิบวันใช่ไหม
อ่าอ่าสองเดือนหรือเดือนครึ่งไปแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
อ่าใช้สูตรสองอย่างที่เห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นเนี่ยไปเนี่ยเห็นเนี่ยเนี่ย
ครับ ข้าวแถวแถวทุ่งแถวนี้นี่ที่เหลืองเหลืองนี่ทั้งหมดนี่ใช้
ใช้ใช้นุชฟไลทั้งนั้นเลยใช้นุชฟไลทั้งนั้นเลยนี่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 ใช้นุชฟไลเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
รถไฟทั้งหมดเลยเหรอ เนี่ยนะ เมื่อก่อนนี่มีคุณตั้มใช้อยู่คนเดียว
เจ้าเดียวครับเจ้าเดียวครับไม่มีใคร
โอ้เดี๋ยวนี้คลองทุ่งไปแล้ว
ครับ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 
พอเราใช้เขาเห็นปุ๊บเขาตามเลย
เออเขาก็ตามตัวอย่างเขาเห็นว่าเอ๊ะเข้าเองทำไมต้านทานเพี้ย แต่ก่อนเนี่ย
อืม
เราไม่มียาตัวนี้นะไม่มันไม่มันมันไม่มียาตัวเนี้ย
อืม ครับ
ของเราอ่ะเวลา อ่าเพี้ยมานี่หงอยแทบจะตายตามเพี้ยเลยนะพอเพี้ยมา
ยุบเลยใช่ไหม
ใช่ตอนตอนนี้ไม่มีไม่มีปัญหาไม่ได้มองเนี่ยเห็นไหมไปทุ่งไหนไม่มีอย่างนี้แล้ว
แล้ว แล้วตอนนี้ก็คือเพี้ยกระโดดลงกันเต็มที่เลย
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
แต่นาคุณตั้มแถวบริเวณนี้มีไหม
รับรองรับรองให้ดูสิเห็นเนี่ย
ไม่มีเลยเนาะ
เนี่ยตายไปเกาะไม่มีคือนี่มันอย่างงี้ไงตัวนี้มันช่วยเยอะพอเพี้ยลงเสร็จแล้วนะแล้วหว่านปุ๋ยฉีดยามันก็ฟื้นอย่างเก่า
อืม
และเชื้อราเนี่ยหมายความว่าพอเพี้ยลงแล้วมันต้องไปเชื้อราที่โคน
อืม
พอฉีดเชื้อราเชื้อราตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะเขียวตลอดเลย
มีไหมฮะ
ที่โคนเขียวได้ดูแหวกดูแหวกดูที่โคนเห็นไหม
โอ้
เขียวตลอดเห็นไหมเนี่ยแหวกดูที่โคนเลยเนี่ย
ครับ สวยนะ
เนี่ยมาดูที่โคนเห็นไหมเขียวตลอด
ไม่ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะแถวบริเวณนี้นะ
โอ้กวาดนี่ดูเลยท้ายดูเลยมีตั้งแต่ปากทางเข้าเนี่ยดูสิใช้นุชฟอร์ไลทั้งนั้นมาโหเนี่ยเนี่ยดูรวงเนี่ยเนี่ย
เรามาดูนะ โอ้ทางด้านหลัง อืม
เนี่ยธรรมดานะ
ครับ
ถ้าเขาใช้กันนะเนี่ยดู
อืม
แล้วให้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเนี่ยพี่น้องดูใกล้ๆเนี่ย
อืม
ธรรมดาถ้าเขาใช้กันนะ
อ่า
เขาจะมีเม็ดดำ
เม็ดดำ
เนี่ยแต่ใช้เชล่าเป็นแบบนี้นี่ดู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 ดิเด็เด็เด็เป็นไง
อืมเนาะเม็ดสวย
เป็นไงแล้วขนาดเราขยุ่มยังเป็นแบบนี้แล้วจะเกี่ยวไม่ได้หรือแป๊บเดียวเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มเลยแล้วเกี่ยวอ่ะ
ดีใจไหม
โอ้โหไม่ดีใจได้ยังไงแล้วพี่
ทางด้านหลังโน้นเป็นไงโอ้โหสวยมากอ่ะไปดูซิไปดูซิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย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 ดูแปลงนี่แปลงนี่เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยแปลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปลงเนี่ยสามสิบไร่เนี่ยเนี่ยดูได้เลยแล้วต้นแข็งเนี่ยเชล่าเนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ยเนี่ยดูพี่ดูเห็นไหมต้นแข็งไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ เออ ครับ
ขนาดจะเกี่ยวแล้ววันลื่นเกี่ยวเนี่ยวันลื่นผมเกี่ยวแล้ว
เนี่ยนะ
เนี่ยวันลื่นผมเกี่ยวแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
นี่เอาเป็นงานรวงเป็นปั้นเลย
โอ้ ยก็ดูกันเนี่ยจะเกี่ยววันลื่นเป็นเรื่องแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมอืมอืม
เนี่ย คุยก็หาว่าคุยโม้อย่างง้นอย่างนี้ผมบอกผมบอกผมให้ลองใช้กันดู
ครับ เออปกติแล้วเท่าที่ผมเห็นเนาะถ้าเราลุยเข้ามาอย่างนี้มันจะลาบไปเลยใช่ไหม
ครับครับ ไอ้หมดแล้วเนี่ยเนี่ยหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วไม่กระเด็กยิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่จะเกี่ยวพวกนี้มันลื่นแล้วเนี่ย
เลอ แล้วเข้านี่มันรวงเป็นไงคุณตั้ม
โอ้โหเห็นไหมเนี่ย จำสวยเห็นไหมเนี่ย
เขาเรียกอะไรเหมือนใส่เสือกอง
โอ้โหแล้วแล้วชอบใจอย่างเดียวคือว่าเชลล่าเนี่ยมาผสมเข้าไอ้ไอ้เนี่ยนุชฟอร์ไลสูตรสองที่หลังเนี่ย
สูตรสองเนี่ยนะ
เนี่ยสูตรสองเนี่ยโอ้โหพายต้นแข็ง
อ่า คนแข็งนะ
ต้านทานโรคต้นแข็งเด้งดึงๆเลย เนี่ยบอกเด้งดึงขนาดจะเกี่ยวพวกนี้มันลื่นแล้วแต่ตอนแรกที่ถ่ายทำที่แรกนะที่เขามาดูนะนาแปลงโน้นนะ
อ่า อ่า ครับ
ก็ข้าวมันเพิ่งกำลังแบบไว้แกสอนไง
อืม
ก็จะหาว่าข้าวยังไม่ไว้แกสอนมันมันยังไงก็ไม่ล้มใช่ไหมเพราะข้าวไม่แก่นี่แก่นี่นี่นี่ที่บ้านว่าแก่นี่แก่ก็ที่บ้านอีกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม ครับ
รับรองได้เลยผมรับประกันได้เลยจริง
อืมแล้ว
แล้วลวงดูลวง
แล้วทุก
ก็ข้าวจะเกี่ยวพวกนี้อดช่วยไม่ได้ลักไม่ช่วยมั่งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อ๋อครับ
เนี่ยเนี่ยแล้วเนี่ยรวมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วทายดูเนี่ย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 แล้วเกี่ยวจะขนาดไหนเนี่ยเนี่ยไปกรุบเลยไหมเนี่ยมันกระจุบเลยไหมเนี่ย
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
แล้วรวงเป็นปั้นๆเลยนะ
โอ้โหไม่รวยเขานี้จะรวยเขาไหน
โอ้โห
ยาเขาดีพี่
เหรอ
พูดแล้วยาเขาดี
เหรอฮะ
ถ้าผมอะหว่านปุ๋ยฉีดยาธรรมดาไม่ใส่เชลล่าแล้วก็ไม่ใส่สูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยนะเนี่ยนะ
อืม
ผมก็คงไม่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 ได้ดีขนาดนี้เข้ามา
อ๋อคุณตั้มคุณตั้มก็ใส่ครบหมดทุกสูตรเลย
ครบหมดเลยครบหมดทุกชิ้นเลยเขามา
อื
แต่ตัวเนี่ยเรียกน้องใหม่โอ้โหน้องใหม่มาแรง
ม น้องใหม่เลยนะ เคล่าเลยนะ
น้องใหม่นี่มาแรงเลยโอ้โหเนี่ยธรรมดาเนี่ยคุณไปถ่ายทำที่ไหนคุณไปดูได้เลยนะแถวเนี้ยไม่มีอย่างในแปลงนี้แล้ว
แล้วมันร่วงไหมคุณตั้มเม็ดข้าวมันร่วงไหม
โอ้โห เออ มีคนเขาไม่ฉีดเขาบอกอีดิทไม่ร่วง
เลอ
ผมก็อยากจะลองสักทีอีดิทไม่ร่วง
แต่แต่นาคุณตั้มไม่มีดีดเลยเนาะ
ไม่มีอีดิทแหมมีอีดิทจะคอยดูอ่ะ
อืม
มีอีดิทจะผมจะคอยดูมันร่วงไหมอ่ะเห็นไหม
แล้วนี่มีต้น มองไปทางไหนก็มีต้นรองข้าวเป็นปั้นๆเลย
โอ้โห แล้วผมรู้แล้วจะใส่ดีเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย
ครับ
ให้ลอง ผมบอกผมเคยพูดนะเขาก็ไม่เชื่อสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำสิบมือคำไม่เคยเราลองมาลองใช้เองก็ลองใช้ดู
อืม ครับ อืม
เราลองใช้ดูได้เลยเนี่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 ยดูอย่างแปลงนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 โอ้เป็นไรเงี้ยลวงเป็นเงี้ยผมจะทำไงดีเนี่ยฮะ
อ่าลองไปดู แล้วแล้วแล้วจริงๆคุณตั้มเนี่ยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกเคสก่อนเนี่ยคุณตั้มบอกโหมันออกเสมอ
อ่าใช่
แล้วมันดีแล้วตอนนี้เป็นยังไง
โอ้โหมันดีใหญ่มันดีขึ้นไปเรื่อย
ดีกว่าเก่าอีก
ที่แรกพูดตรงๆนะผมอยากจะพูดกับพี่น้องทั้งประเทศไทยเลยนะบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเขาทำดีจริงๆผมบอกตรงผมใช้บริษัทอื่นมานานแล้ว
อืม
มันดีแค่สองคราวเท่านั้นนี่คราวสามแล้วเนี่ยยิ่งใช้ไปก็ยิ่งดีใหญ่
และ ยืนยันเลยใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลย
อืม
สุดยอดเลยจริงโอ้โหแต่เขาจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจนะแต่ให้ดูกันเห็นเนี่ย
อ่า ครับ
เนี่ยไล่ละเกียนเนี่ยจะไม่พลาด
ไม่พลาดแล้วเนาะ
ไม่พลาดผมพูดพูดเลยเนี่ยเขาว่าต่ำมันอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ผมบอกว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นทีของผมจนได้
อืม
ผมนึกอยู่เรื่อยๆนะผมต้องเจอบริษัทดีเจอยาดี
ครับ
ในที่สุดผมก็มาเจอเจอจนได้เจอเลยเขาเนี่ยแล้วกี่ปีกี่ชาติเนี่ยแม่ผมผมบอกตรงๆเลยผมอยากจะเปิดเนื้อยาเทให้ดูเลย
เจอแล้วนะ อืม
กี่ปีกี่ชาติเนี่ยเขาก็ทำมาให้ผมใช้น้ำยาเข้มข้นเหมือนเดิมบริษัทเนี่ย
เหมือนเดิมนะอ่า
แต่ผมภูมิใจอย่างเดียว
ครับ
ที่ผมเข้าบริษัทนี้ผมไม่ผิดหวังเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะเจ้าผู้หญิงอ่ะ
อืม
คุณนุชอ่ะเจ้าของบริษัทอ่ะเขาเป็นผู้หญิง
อืม อืม
แล้วเขากินเจเขาถือเขากินเจด้วยนะเขาไม่กินเขาไม่กินเนื้อสัตว์และเขาไม่เบียดเบียนสัตว์เขาไม่กินเนื้อสัตว์ผมก็นึกในใจเออเจอบริษัทดีแล้วแล้วก็แต่ไอเจอบริษัทบริษัทดีก็ผมว่าแต่นี่มันดีอะดีอะ
ถือศีลกินเจ อืม ลอง
นะ
คือใช้
มันดียังอะไรอีกเลยเนี่ยเห็นไหม
ทั้งทั้งทุ่งคือดีที่ดีที่ข้าวเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยพี่สุดยอดเลย
อ่ารวงข้าวนิดย้อยสวัยไปเลย
โอ้โหไม่ต้องห่วงเป็นดวงของเราแล้วถือว่าดวงของเราแล้วอ่าเอางี้มาคุณทวีศักดิ์เนี่ยผมทำอันนี้เขาไว้เนี่ยมาดูมาดูพริกผม
อ่า อ่าอ่าคุณตั้ม อ่าอ่าเอามีพริกอีก
มาดูพริกมาดูพริกมาดูพริก
อ่าไปดูพริกหน่อย
มาดูพริกมาดูพริกพริกเนี่ยนี่นี่นี่ตัดไปแล้วเนี่ยกินกันโอ้โห
โอ้โห
เนี่ยดูพริก พริกดูพริกครับนี่
โอ้โห
เป็นไง
มันอะไรอย่างนี้เราเนี่ย
เห็นไหมดูเห็นดูพริกผมเห็นไหม
อ่า
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลูกเล่นเล่นปลูกเล่นเล่น
เล่นๆนะ
ปลูกเล่นเล่นกระติกกระนาเนี่ยปลูกเล่นเล่น
โหแล้วพริกก็มันก็สวยแล้วดกแล้วใบก็เขียวอย่างเงี้ย
ดูดู เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันอะไรเนี่ยเห็นไหมเก็บทีไม่ใช่น้อยเห็นไหมพริกเนี่ยดกขนาดไหน
โอ้โห นี่ อะไร ครับ
แล้วจะว่าพริกนี่นะโอ้ไอ้ตั้มเอาพริกนี่มาให้ดูมันโกหก
บนอีก อ่า
ไอ้พริกยังไงก็ดกนี่ดูนี่พริกอ่อนพริกอ่อนพริกอ่อนเลิกพาให้ดูเลยต้องเลิกพาให้ดู
อ่า อ่าโอ้โห
นี่ เลิกพาให้ดูกันเลยเนี่ยพวกเราเลิกพาให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมว่าดกไหมนี่ซ้อนเข้าไปเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่อะไรขนาดนี้เลยเนี่ย นี่นี่นี่แม่
นี่นี่
มันเป็นจองเลยนะเนี่ยเห็นไหมนี่
เนี่ยแล้วก็นี่ก็คือเป็นผลิตภัณท์ของนุชฟอร์ไลฟ์ทั้งหมดเลย
ของคุณฟลายครับ
อันนี้ออกดอกเราใช้สูตรสองแล้วเนี่ย
บวกอย่างเดียว อ่าเขาท้ายสูตรสองสิ
แล้วมันแล้วคุณตั้มแล้วตอนนี้เห็นยอดมันเป็นอย่างเงี้ยคุณเป็นยังไงมันใช้เชื้อลงเชื้อราไหม
โอ้โห
มันมีไหม
ก็บอกว่าน้องใหม่เนี่ยทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อบวกไปนี่ไปด้วย
น้องใหม่นี่ทิ้งไม่ได้เลย
เหรอ
น้องใหม่นี่ทิ้งไม่โอ้โหถ้าทิ้งน้องใหม่เชื้อราดินี่เชื้อรามันเยอะโรคมันเยอะ
โอ้แล้วใบนี่มันเขียวดีอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้
นี่จะเกี่ยวแล้วเนี่ยให้เขาทาบหน้าไปเนี่ยจะเกี่ยวแล้ว
เนี่ยหน้าไปนะ
พวกนี้มาลืนเกี่ยวแล้ว
นี่จะจะจะเกี่ยวใช่ไหม
จะเกี่ยวแล้วครับจะเกี่ยวพวกนี้ครับ
อ๋อเราหน้าข้างๆไว้ก่อน
งาบข้างข้างไว้รอบดูเนี่ย
อ๋อ เพราะว่าเวลาเกี่ยวมันจะได้ง่ายใช่ไหม
ถ้าเราไม่ได้หาคนเกี่ยวข้างนาแล้ว
อ๋อ
เราก็เกี่ยวเลยปึ๊บไปแล้วถ้าไปแล้วเดี๋ยวเราเกี่ยวเกี่ยวเอง
แล้วพอหน้าไปปุ๊บมันเข้ามันสดใสขนาดเนี้ยเนาะ
โอ้โหดูสิดูเป็นกองเลยเนี่ย
อืม
ฮะ ฮะ
แล้วมีเชื้อราไหมเนี่ย
เนี่ยดูได้เลยดูได้เลยนะครับเนี่ยฉลาผมบอกว่าการเรื่องฉลาน้องใหม่เก่งมากๆเลย
อืม
นี่โอ้โหดูลวง ดูดูลวงมาพี่น้องดู นี่ปันเดียวเนี่ยเห็นไหม
อืม
เออ
อืมแล้วมันมัน
เนี่ยฉลาไม่มีดู
คุณตั้มแล้วมันร่วงง่ายไหมน่ะ
ฮะโอ้เหนียว
ร่วงไหม เหนียวนะ
คนเหนียวแม่เนี่ยสะบัดไม่เนี่ยไม่หล่นเลยเนี่ย
เออแล้วแล้วอย่างที่เขาบอกว่าที่เคยใช้ที่ดังๆเป็นไง
โอ้ สู้ของเราไม่ได้
แล้วมันร่วงไหมเขาว่ามันร่วงไหม
ของเขาน่ะมันร่วงง่าย
เหรอ
ของเราไม่ร่วง
เออ
ของเราไม่ร่วงเอ๊ะเชล่าน้องใหม่นี่เก่งมากๆเลยไม่รู้เขาทำด้วยอะไรนะเนี่ยดูลวงเลย
อืมอืม อืม
เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมเออ
ยอดเลยคุณตั้ม
เออเออ
อืม
ไม่รวยเขานี่จะไปรวยเขาไหนกันแล้วชาวนานะ
เนี่ยนะ
เออ
นะครับทั้งพริกทั้งข้าวเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยคุณตั้มฝากบอกฝากบอกพี่น้องทั่วประเทศนี้ว่าสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์เป็นไง
นี่ เขาบอกตรงๆนะทีแรกเลยนะ
อ่า ครับ
คุณก็เสียใจผมทุกวันนี้ชีวิตผมนะ
อืม
พวกพวกที่ทำยานุชฟอร์ไลฟ์นะผมก็บอกพวกพวกกันทุกคนนะ
อืม
คุณเหมือนเตียบเหยียบเหยียบรอยตีนขโมย
อืม
ขโมยอ่ะมันทำชั่วเขาไว้แล้วเราไปเหยียบตีนรอยมันแต่เสร็จแล้วอ่ะเราต้องทำให้ประชาชนเขาเข้าใจ
อืม อืม อืม
และเราใช้เวลามันต้องใช้เวลาหน่อยนะที่เราตามตามแก้ไขเขาเนี่ย
อืม
กรณีเนี่ยนะต้องตามแก้ไขเขาเนี่ยมันมันจะใช้เวลาหน่อยแต่มันไม่ผิดหวังยานุชฟอร์ไลฟ์ ไม่เชื่อทุกคนให้ไปลองดูได้เลยใครไปใช้ขวดแล้วเหมือนยาติดติดต้องติดตามทุกครั้งเพราะมันดี
ผมว่าคุณตั้มติดตาม
เขาไม่มีโกหกอ้าวก็ผมติดตามมาสามคราวแล้วเนี่ย
คุณตั้มติดตามมา โอ้โห
ติดตามคราวแล้วแล้วดูเนี่ยหนุ่มดูเนี่ยเห็นไหมส่งไปสิน่ะมันเป็นกองเลยน่ะมันอะไรน่ะยังใส่เสือกองเลยน่ะ
ครับ อืมอืม
เห็นไหมเนี่ยขนาดลมอ่ะเห็นไหมเนี่ยจะเกี่ยวพวกนี้แล้วเนี่ย
ครับ อืมอืม
ไม่เอาไว้แล้วโอ้โหมันจะอดลมไม่ได้น้ำหนักกันเนาะ
ที่ล้มเนี่ยเพราะอะไรน้ำหนักมันดี
น้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะมากๆเลย
โอ้
น้ำหนักเยอะมากๆ
ก็นะครับนี่ก็เป็นภาพจริงๆเลยใช่ไหมคุณตั้ม
โอ้โห
ยืนยันนะ
เดี๋ยวโอ้โหมาเลยรอรอได้เลย
ไม่ใช่ ไม่ได้มาโกหกกันนะ
เราทำจริงทำจริงพูดจริงทำจริงเออ
เออไม่ได้ไปโกหกกันนะ
เราพูดจริงทำจริงไม่ต้องกลัวไม่โกหกจะโกหก
ทั้งพริกทั้งข้าวสารพัดที่นี่นะ
โอ้โห ไม่โกหกไม่โกหกผมทำใช้นุชโฟไลท์ทั้งนั้น
ดีดีเลย
โอ้โหแจ๋วสุดยอดเลยพี่สุดยอดเลย
อ่ายืนยันกับพี่น้องเกษตรกรครับนี่คือเรื่องจริง
อ่ะ โอ้โห
นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณตั้มและคุณวิระนะครับที่ให้เปิดโอกาสนะ
เชื่อเชื่อ ครับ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  ครับครับครับ
เอาเรื่องดีๆจากพี่น้องอ่าจากตัวเองมาให้พี่น้องเกษตรกรครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ อ่ะขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ